แม่ไม่รู้ถูกฟ้อง ห้าสิบ ล้าน แม่สาว สิบเก้า สอบติดเภสัช ไม่รู้ถูกเจ้าของกลูต้าฟ้อง ห้าสิบ ล้าน จากกรณีทางครอบครัวน้องวัย สิบเก้า ว่าที่นักศึกษาคณะเภสัชพาน้องไปตรวจร่างกาย ซ้ำที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรัมย์ ซึ่งครั้งนี้แพทย์โรงพยาบาลได้ตรวจอย่างละเอียด เพื่ออยากได้ผลที่แท้จริง หลังจากผลการตรวจที่โรงพยาบาลนางรองเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ผลพบว่ามีสารเมทแอมเฟตามีน ทำให้แพทย์ไม่สามารถออกใบรับรองแพทย์ เพื่อไปประกอบการมอบตัวเข้าเรียนคณะเภสัช มหาวิทยาลัยขอนแก่น ต่อมาผลตรวจรอบสองได้ออกมาแล้วพบว่าไม่พบสารเสพติดใดๆ ในร่างกายน้อง ทำให้ทั้งพ่อและน้องสบายใจ ต่อมามีกระแสข่าวว่า ทางบริษัทอาหารเสริมเตรียมที่จะฟ้องค่าเรียกเสียหาย ห้าสิบ ล้าน ซึ่งทางแม่ของน้องบอกว่า วันนี้พาลูกมามอบตัวที่คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นตามที่คณะกำหนด ก่อนที่ลูกจะเข้าไปรายงานตัวและสอบสัมภาษณ์ตามขั้นตอน ทางบริษัทอาหารเสริมยังไม่ได้ติดต่อมาพูดคุย ส่วนที่บอกว่าจะเรียกร้องค่าเสียหาย ห้าสิบ ล้านนั้น ก็ยังไม่ทราบเช่นกัน ตอนนี้อยากให้ลูกได้โฟกัสในเรื่องการสอบสัมภาษณ์ให้เสร็จก่อน และแม่ก็บอกกับนักข่าวซึ่งอยากจะขอความร่วมมือในวันนี้ ของดให้สัมภาษณ์ทุกกรณี เพราะลูกเครียดจากข่าวกลัวว่าจะกระทบต่อสมาธิในการสอบสัมภาษณ์ หลังจากสอบสัมภาษณ์เสร็จก็จะต้องเข้าพบคณบดีคณะเภสัชศาสตร์ และก็จะเดินทางกลับทันที เนื่องจากต้องรีบกลับไปทำงานที่บุรีรัมย์ ไม่สะดวกที่จะพบกับสื่อมวลชน ในส่วนเรื่องฟ้องร้องหรือเรียกค่าเสียหายของทางบริษัท แม่เองยังไม่ทราบเรื่อง และไม่มีบริษัทติดต่อมาแต่อย่างใด ขอบคุณที่มาของ ไซแอมนิว ของข่าวจาก ไซแอมนิว ดอท คอม